ค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือผมที่ไม่ได้ทำนะ ได้อยู่นะทรงนี้ เฟิร์นก็จะมาพูดถึงเรื่อง กำลังใจนะคะ เฟิร์นเป็นคนที่ได้รับกำลังใจเยอะมาก เพราะว่าเป็นคนที่ดิ่งง่ายๆมาก เป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมาก คือดูหนังดูคลิปอะไรนะ คนอื่นเขายังไม่ค่อยอินน่ะ อีนี่จะเอาตัวเนี่ยไปอินแล้ว โอ้โห ร้องไห้ ร้องไห้ ก็คือตอนที่ โดนโกงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีภาวะเครียด นึกว่าตัวเองเครียด ตอนนั้นนึกว่าตัวเองเครียด เพราะว่า มันร้องไห้ทุกวันอ่ะ มันร้องไห้ มันกินอะไรไม่ได้ มันร้องไห้ มันนึกถึงเงินที่เสียไป มันเสียใจ มันเสียดาย มันรู้สึกผิดที่แบบว่า เอาเท่มาลำบาก ทำให้ครอบครัวไม่มีเงินอะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบอะไรที่มันไม่ดีอะทุกคน อะไรที่มันแย่ๆอะ คือคนอื่นอาจจะคิดดี50ไม่ดี50แต่อีเนี่ยที่เป็นโรคเนี่ย อีเนี่ยคิดเลยว่าไม่ดี100อาจจะมากกว่า100ด้วยซ้ำ อะไรที่ไม่ดีนะคิดแบบฟุ้งซ่านไปหมด คิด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 แล้วก็ร้องไห้ คิดก็ร้องไห้ ก็คือช่วงใหม่ๆที่แบบว่า เกิดเรื่องราวขึ้นเงี้ย ก็คือตีสองตีสามอ่ะ ก็คือไม่นอน นอนไม่ได้เลย แล้วก็ ตีห้าก็ลุกขึ้นไปทำงานแล้ว พอไม่มีลูกค้าหน่อย หรือว่างจากการทำครัวหน่อยอะไรเงี้ย ก็ นั่งร้องไห้ นั่งเหงา ชีวิตฉันเปล่าเปลี่ยว ทำตัวเหมือนในหนังอะ คือพยายามทำยังไงก็ได้ให้ฉันเศร้านะ แล้วก็แบบว่า บ่งบอกทุกคน บ่งบอกทั่วทั้งประเทศอะ ทุกคนที่รอบข้างอะว่าฉันเหงา ฉันท้อนะ ฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็อยู่แบบอย่างนั้นอะมาได้สักระยะหนึ่ง แล้วแบบอยู่อย่างนั้นอะ มันก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะ ขายของก็ยังขายเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ปิดร้านหนีไปไหน ก็คือทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่แบบทำยังไงฉันก็ไม่ดีขึ้น ทำยังไงแบบไม่เห็นเงินจะได้คืนมาเลย แบบพยายาม เธอ เธอคืนฉันหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรที่เราหวังไว้อะ มันไม่ได้อย่างที่เราหวังไงทุกคน เราหวังว่าเขาจะคืนเงินเรานะ เขาจะ เห็นแก่แบบว่า เราคนทำมาหากินนะ แต่มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะ คือทุกอย่างมันผิดคาดไปหมด เดี๋ยวโดนโกงยังไง โดนโกงเรื่องอะไร โดนโกงไปเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะค่อยเล่าอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ามันยาวมาก คือสตอรี่เนี่ย ยาวนานมาก ถึงตอนนี้ผ่านไปเวลา2ปีแล้วอะ มันก็คิดถึงอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องแบบว่า มันคือประสบการณ์ไปแล้วว่าถ้าพูดถึงแบบกับใครอย่างเงี้ยก็จะพูดเป็นเรื่องตลกไปแล้ว แต่ว่าเอาตอนนี้ก่อนตอนที่แบบเครียดดิ่งมากๆอะไรเงี้ย วันหยุดเนี้ยวันจันทร์เนี้ยก็คือวันหยุดของร้านก็คือแบบจะไม่ทำอะไรเลย จากปกตินะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่าจะเป็นคนที่แบบว่าไปซื้อนู่นไปซื้อนี่ไปจัดร้านก็คือเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่แบบว่า สู้ตลอดเวลา แต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย ฉันก็ไม่เอาอะไร ฉันก็เททุกอย่าง เททุกอย่างที่ขวางหน้า ฉันจะให้ทุกคนมาสนใจในตัวฉัน พอไม่มีใครสนใจในตัวฉันน่ะ ฉันก็จะเศร้า ฉันก็จะแบบไม่ไหวแล้วชีวิตอะไรเงี้ย มันมีวันนึง ก็คือไม่รู้จะไปไหนนั่นแหละ ขับรถ ให้เท่ขับรถ ตัวเองก็นั่งไปเรื่อยๆ นั่งไปเรื่อยๆ อยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมา ทุกคนมันร้องไห้ขึ้นมาเฉยๆเลยนะ มันไม่ต้องมีอะไรมาบิ้ว ไม่ต้องพูดกับใคร อยู่ๆ ฉันอยากจะร้องไห้ ฉันก็ร้องเลย แล้วก็แบบ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันปวดหัว ฉันแบบไม่ไหวแล้ว เท่ไปที่ไหนก็ได้ที่มันมีหมอที่เกี่ยวกับแบบ จิตแพทย์เหรอ ใช่ไหม จิตแพทย์ ดูแลด้านนี้โดยตรง แล้วแบบโชคดีมากที่จังหวัดเราเนี่ย มันมีแบบพวกเนี้ยที่โรงพยาบาลในอัมพวา ชื่อโรงพยาบาลอะไรไม่รู้ นภาลัยเหรอ ประมาณนั้นแหละ ไม่เคยนัด ไม่สน ไม่เคยนัด เราก็ไม่เคยแบบ search หา ก็คือวันนั้นอะ ก็ขับรถอยู่วนๆในจังหวัดนี่แหละ ก็ขับรถไป แล้วก็ search ใน Google ดู โรงพยาบาลนี้มี แล้วก็ตัวเองก็ทำตัวเหมือนไม่ไหวหมดแรงแบบ มันหมดแรงเลยนะ ไม่ใช่แบบว่ามันแบบ อะไรตายอยากเลยอะ แล้วก็ ให้เท่อะลงไปว่ามีแผนกนี้ไหม แล้วคือไปบ่ายสามแล้วอะ คือ ปกติเราจะไปหาหมอแล้วจะไปตอนเช้าใช่ไหม แต่นี่คือไปบ่ายสาม แล้วก็ไปหน้าเคาน์เตอร์ว่ามีแผนกนี้ไหมครับ แล้วเท่ก็เดินมาที่รถ แล้วก็บอกว่า ปะลงพี่เขาติดต่อหมอให้แล้วเนี่ยมันเป็นเวลาเลิกงานแล้วนะ แต่ว่าติดต่อให้แล้วหมอแบบว่าโอเคที่จะดูเคสเราอะไรเงี้ย เราก็แบบว่าไปเหมือนแบบไม่ได้ตั้งความหวังอะไรนะว่าจะหายแค่แบบว่ามันเป็นอารมณ์นึงที่แบบอยากจะระบายออกมาให้ทุกคนน่ะ ให้คนคนนึงอ่ะเข้าใจในตัวเราเข้าใจไหม เพราะปกติอะคุยกับใครอะ เรารู้ ว่าการผิดพลาดอย่างเงี้ยมันเกิดจากความโง่ของเรา มันรู้ แล้วเราจะไปสาธยายความโง่ให้เขาคนอื่นที่ไม่เข้าใจเราซ้ำเติมเราทำไมเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นอะมันอยากแบบคุยกับเท่อะ ถึงไม่คุยกับคนอื่นก็คุยกับเท่ แล้วคุยกับเท่มันจะเป็นลักษณะที่ว่า เหมือนโกรธตัวเองที่พามาลำบากนะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม มันจะแบบไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าแบบจะทำยังไงดีมันจะแบบว่าขอโทษนะที่ฉันพาเธอมาลำบากขอโทษนะถ้ามันไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาดในวันนั้นนะวันนี้เราก็จะไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบ เท่นี่คือโดนเยอะมากไม่ว่าจะแบบ อารมณ์ไหนอะคือเท่ก็จะโดนเพราะอยู่รอบข้างไง แล้วก็ เดินไปหาหมอ ปุ๊บหมอก็ มันจะมีห้องแล้วเท่ก็ไม่ได้เข้าไปมันเหมือนแบบ พอเราเปิดประตูไปปุ๊บหมอบอกเชิญนั่งค่ะร้องไห้โฮแบบโฮมากโฮเลยอะแบบ แล้วหมอก็แบบเกิดอะไรขึ้นทำตัวเหมือนเพื่อนเราทั้งที่หมอเนี่ยอายุน่าจะ40-50ได้อะหรือไม่ก็30ปลายๆอะไรเงี้ยก็แบบ หมอคะหนูเจออย่างงี้งี้มา คือดีเทลอะ คือหมอไม่ได้แบบว่าคุณต้องเป็นอย่างนั้นคุณต้องเป็นอย่างนี้แต่แบบพูดออกมาแบบมีอะไรอยากจะพูดมันเป็นยังไงอ๋อ พยายามทำเป็นพวกเดียวกับเราว่าเข้าใจอะทั้งที่เรา ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยนะแล้วก็บอกว่าหนูโดนโกงแบบหมดตัวเลยไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วก็แบบว่าคิดว่าเขาจะใช้เงินเราแต่ความจริงอะมันไม่ใช่แล้วเราก็แบบมีภาระหน้าที่มีงานมีลูกน้องแล้วก็มีคนที่แบบว่าเราต้องไปใช้หนี้แทนอีกอะไรเงี้ย เยอะแยะไปหมดเลยเราจะหาเงินจากไหนเราจะใช้เงินตรงไหนนู่นนี่นั่นแล้วประโยคนึงอะนะที่หมอพูดแล้วแบบว่า มัน หมอพูดแล้วแบบทำให้สภาวะมันนิ่งก็คือ หมอพูดว่า ตอนเนี้ยหนูอะ แค่เสียใจที่เขาอะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราอะคิดว่าเขาอะ จะดี แบบที่เราเนี่ยพยายามที่จะเอาเงินไปคืนให้กับคนอื่นเราต้องหาเงินเองนะเพื่อไปคืนให้กับคนอื่นเรารับผิดชอบ เราก็คิดว่า ลูกหนี้ของเราเนี่ยคนที่เรามีเรื่องด้วยเนี่ยจะรับผิดชอบเหมือนเรา แต่พอเราเอาใจไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราคิดว่าเขาจะรับผิดชอบเหมือนเราไง แต่ในเมื่อเขาไม่คืนเงินไม่รับผิดชอบอะไรเราผิดหวัง หมอบอกว่า วันเนี้ย หนูอาจจะเสียใจ หนูอาจจะคิดว่ามัน ไม่แบบ ไปไม่ไหวแล้วแต่อนาคตอะหนูจะยิ้ม แล้ว หนูจะยิ้มแล้วก็เรื่องเล่าเนี้ยจะเป็นเพียงแบบ เรื่องหัวเราะในอนาคตก็ได้ แล้วก็รักษา ไป ก็รักษาตรงนี้ก็ใช้แค่30 บาทมั้ง เหมือนสิทธิ์30 บาทหรืออะไรบัตรทองอะไรนั่นแหละก็คือไม่ได้จ่ายเงินเยอะไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะต้องเสียเงินเป็นหมื่นๆตามที่รีวิวของใครหลายๆคนเคยบอกไว้ก็คือไปหาหมอกี่ครั้งก็30 30 30อะไรอย่างนี้ นั่นแหละก็คือ มันไม่ได้น่ากลัวหมอจิตแพทย์มันไม่ได้รักษาคนบ้าแต่เป็นการเข้าใจคือเข้าไปตอนแรกอะบอกหมอว่าหนูน่าจะเป็นโรคเครียดนะ เพราะว่าหน้าห้องอะมันมีโรคเครียดแล้วก็ โรคซึมเศร้า เราก็บอกว่าเราน่าจะเป็นโรคเครียดเพราะว่าเราเครียดเรื่องนี้ไงเราเพิ่งมาโฟกัสแต่มัน หมอได้ฟังเราหมอบอกว่าหนูไม่ใช่โรคเครียดนะโรคถ้าแบบว่าที่พูดมา หนูน่าจะเป็นซึมเศร้านะอะไรอย่างงี้ นี่แหละทุกคนคือปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันอาจจะเล็กน้อยสำหรับคนอื่นไง แต่เราอะที่เป็นคนโดนกระทำอะเราคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามาก เพราะฉะนั้นใครเป็นซึมเศร้าใครเป็นโรค อะไรก็แล้วแต่อะมันเฉพาะบุคคลมันไม่ใช่แบบให้เป็นซึมเศร้าแล้ว ตลกจังเป็นโรคอะไรเนี่ยดึงดูดความสนใจเหรอ คือมันอยู่ในสภาวะจิตใจเราเราจะเป็นซึมเศร้าเราจะเป็นโรคอะไรอะ อยากให้แบบมาทำความเข้าใจกับเราสิ ไม่ใช่แบบหัวเราะแล้วเอาบรรทัดฐานของตัวเองว่า โลกฉันมีความสุขมากอย่างเงี้ยมาวัดคนอื่นว่าคนอื่นจะต้องมีความสุขเท่ามันเรื่องแค่นี้เองมันเรื่องแค่นั้นเองแล้วไอ้คำพูดที่แบบว่า ไอ้แค่สู้ๆเนี่ยพูดไม่ได้หรอกับโรคซึมเศร้า มันไม่ใช่พูดไม่ได้นะ แต่คือมันไม่มีประโยชน์ไง สมมติแบบไปบอกคนอื่นว่าไปบอกแบบมาเดินมาบอกคนว่าสู้ๆนะ คือไม่เท่ากับแบบว่าเอามือลูบหัวลูบหลังหรือแบบว่าบอกว่า มีอะไรอะ บอกนะ อยากรับฟังเนี่ยอันเนี้ยยังดีกว่าที่จะพูดว่าสู้ๆนะ คือกูก็สู้มาตลอดแล้วไงจะให้สู้กับอะไรอีกมันยังมีอะไรอีกเหรอที่จะต้องสู้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยสู้ไม่ไหวแล้ว เข้าใจไหมเปลี่ยนคำพูดนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นคนเป็นซึมเศร้าอ่ะ มันไม่ต้องการอะไรเลยต้องการแค่คนเข้าใจต้องการแค่คนแบบพูดนะแล้วเข้าใจนะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้ว